เราไปเจอสลิปการโอนเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ซื้อโทรศัพท์ให้
<chuckles>
เช่าคอนโดให้อยู่แล้วที่ช็อกไปกว่านั้นให้เงินผู้หญิงคนนี้ทำศัลยกรรมหน้าอก
อืม
แต่เงินที่ได้มาเป็นเงินสีเทา อันนั้นอะคือเอาหน้าที่การงานมาแลกด้วยความที่ว่าผู้ชายเป็นข้าราชการขโมยเงินตรงนี้ไป
ค่ะ
support ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ทรยศเราอะเรายังพอรับได้นะแต่ทำไมถึงมาทรยศหน้าที่การงานตัวเองแบบนี้
เป็นยังไงบ้างไปเจออะไรมาคะ
เรื่องราวของหนูก็จะเป็นเรื่องราวความรัก13ปี
13 ปีเนี่ย
ใช่13ปีก็คือรู้จักกันตั้งแต่วัยเรียน
ค่ะ
จนวัยหนึ่งผ่านไปถึงวัยที่เรียนจบ ทั้งคู่เริ่มทำงานด้วย ช่องว่างระหว่างการทำงานด้วยความที่เวลาไม่ตรงกันในการทำงาน
อืม ค่ะ
ทำให้ ตรงเนี้ย
อืม
มันเกิดการนอกใจกันเกิดขึ้น
อืม
ด้วยว่าอาชีพของเขามันมีช่องว่างเยอะกว่าเรานะคะ
ค่ะ
ครั้งแรกที่มีการนอกใจเราก็รู้แล้วแหละแต่เราก็โอเคไม่เป็นไร
อืม
ตอนนั้นเป็นช่วงปีที่7
เราจับได้หรือว่าอะไรหรือใครมาบอกหรือ
เราจับได้
โดย
โดยที่ว่าเราเห็นเมสเสจทางไลน์ว่าโอเคเด้งขึ้นมา
อา ค่ะ
มีคุยกับใคร
มีน้องผู้หญิงคนนึงทักขึ้นมาพอจับได้ปุ๊บเราก็เลยบอกเขาว่า
อืมๆ ค่ะ
คุยเหรอ
อืม
ถ้าคุยก็เรายังไงต่อเขาบอกโอเคก็เลิกคุยอ่ะเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรคราวนี้ปีที่10
ค่ะ อืม
คนเดิม กับคนที่เราจับได้ในครั้งแรก
อืม ค่ะ
คราวนี้ความเชื่อใจมันไม่มีแล้ว
คือถ้าเป็นคนใหม่คนใหม่ซะนะก็ยังรู้สึกว่าแบบเออเลิกคนนี้ไปมีคนนั้นแต่พอคนเดิมปุ๊บเนี่ยอันตรายมาก
ค่ะ อืม
อันตรายมาก
มันเหมือนกับว่าเอ๊ะใจไปผูกไว้ที่เขาเหรอถึงได้วนกลับมาอีกทีหนึ่ง
ใช่
ตอนที่หนูจับได้กับตอนที่มาเจออีกรอบหนึ่งนานแค่ไหนคะ
3 ปี
อ๋อ3 ปีเจอคนเดิมอีกแล้ว
3 ปีเจอคนเดิมอีกแล้วแต่คราวนี้มันหนักกว่าเดิมตรงที่ว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราไปเจอสลิปการโอนเงินเกิดขึ้นว่าโอนเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้
ๆอา ค่ะ
เราก็เลยถามว่าสลิปเนี้ย
อืม
คืออะไรทำไมถึงมีการโอนเงินเกิดขึ้นเขาก็ตอบกับเรากลับมาว่าไม่มีอะไรแค่น้องเขาเดือดร้อนทักมาแล้วยืมเงินอ่ะ
ค่ะ อืม
สักพักหนึ่งห่างไปไม่ถึงอาทิตย์น้องผู้หญิงคนเนี้ย มีไลน์เรา เขาก็ทักมาสวัสดีค่ะ
อืม
อ่ะ เราก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยถามน้องผู้หญิงคนนี้กลับไปว่า
ค่ะ
ทักมามีอะไรหรือเปล่าน้องผู้หญิง
มีความอยากแสดงตัวละ
ใช่
อืม
อยากแสดงตัวตนแล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยตอบมาไม่มีอะไรค่ะทักผิดเราก็เลยส่งรูปสลิป
อืม
ที่น้องเขาอ่ะโอนเงิน
ค่ะ
เห็นว่าแฟนเราโอนเงินไปให้เขากลับไปให้เขาดูน้องเขาก็ตอบเรากลับมาว่าไปถามคนของพี่ดู
ค่ะ <chuckles>
คราวนี้เราคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แต่ด้วยความที่แฟนเราไม่เล่าให้เราฟังแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ประจวบเหมาะกับเราไปเจอมือถือมาเครื่องหนึ่ง
ค่ะ
ของเขานั่นแหละเราอาศัยที่เผลอเราก็เลยเอามือถือเนี้ยมาลองเปิดดูปรากฏว่ามีข้อความมีสตอรี่ที่คุยกันมา ตลอดเลย
อืม
พอวันหนึ่งน้องผู้หญิงคนเนี้ย เหมือนเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วประกอบกับว่าแฟนเราไปเจอ
ค่ะ
ว่าน้องผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้วปรากฏว่าคืนนั้นอ่ะเหมือนแฟนเราเสียใจหนักมาก
ค่ะ
เขาก็เลยเล่าให้เราฟังว่าเนี่ย เหมือนซื้อโทรศัพท์ให้ เช่าคอนโดให้อยู่โอนเงินให้แม่น้องเขา
อืม
คือให้แล้วก็ support ทุกอย่างเลยคือเราก็ช็อกเลย
เสียใจขนาดไหนเนาะที่แบบมานั่งฟังแฟนฉันแบบว่าอกหักเพราะรักคนนู้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
มากพี่
เออแบบอะไรอะ
มันแบบมันทุกอย่างมันเหมือนจะพังแล้วอะ
ค่ะ
มันเหมือนจะพังทลายไปหมดแล้วนะคือรู้เลยว่าแบบให้ทุกอย่างแล้วคราวนี้มันมีจุดพีคอยู่ตรงที่ว่าด้วยความที่ว่าผู้ชายเป็นข้าราชการ
อืม ค่ะ
มีโอกาส มีช่องว่างเยอะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วที่ช็อกไปกว่านั้นเราเห็นเมสเซจหนึ่งว่า เป็นการให้ของเป็นยาเสพติดอะ
อ้อ
กับผู้หญิงคนเนี้ย
ค่ะ
อันนั้นอะคือเอาหน้าที่การงานมาแลกและที่สำคัญไปกว่านี้ก็คือว่า ให้เงินผู้หญิงคนเนี้ย ทำศัลยกรรมหน้าอก
อืม
แต่เงินที่ได้มาเป็นเงินสีเทา
อืม
ก็เอาไปให้น้องผู้หญิงคนเนี้ยเราก็เลยถามกลับไปว่า คือทรยศเราอะเรายังพอรับได้นะแต่ทำไมถึงแบบว่า เอาความดีที่เราตั้งใจเรียนมาจนจบอะ ทำไมถึงมาทรยศหน้าที่การงานตัวเองแบบนี้
นั่นหมายถึงว่าเขาพยายามเขากล้าในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ได้เงินมาเพื่อจะเอาเงินนั้นไปให้ผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะ
ในสิ่งที่ ดูไม่ได้มีสาระอะไรกับชีวิตด้วยนะ
อุ๊ยซึ่งการให้ยาเสพติดนี่ก็แย่มากนะ
ใช่เราเห็นเรายังช็อกเลย
เออ
เราถ่ายภาพลงด้วยนะ ถ่ายภาพลงในไลน์ที่ส่งข้อความไว้ให้เอาพี่เก็บไว้ให้แล้วนะเรานี่แบบ
โอ้โฮ แล้วเขาไม่คิดถึงหน้าที่การงานของเขาเหรอว่ามันแบบ
มันจะหลุดออกไปแล้วก็ใครไปเห็นเข้า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะทุกวันนี้มีแค่ตัวหนูเนี่ยรู้ในสิ่งเนี้ยอยู่คนเดียวแต่ว่า
ค่ะ อืม
วันหนึ่งอ่ะมันถึงจุดเนี้ย10 ปีแล้วอ่ะ เราไม่ไหว
ค่ะ
เราก็เลยบอก ที่บ้านเขาแล้วก็บอกพ่อของเรา
ค่ะ
ที่บ้านเขาก็เลยตอบเรามาว่าอาจจะเป็นการ โดนของแต่ใจเราอะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกับยุคสมัยนี้เราก็เฉยๆอ่ะโอเคถ้าที่บ้านรับรู้แล้วเป็นแบบนี้เราก็เลยถามเขาเลยนั่งกัน2คนแล้วมีน้องผู้หญิง
<chuckles> ค่ะๆ
คนเนี้ย
ค่ะ
โทรเลย เลือกใคร
อืม
ปรากฏว่าแฟนเราเลือกเรา
ค่ะ
อ่ะโอเคจบนะต่างคนต่างคนต่างอยู่นะ อ่ะคราวนี้มาเหลือเรากับแฟนแหละเราเลยถามว่าเราจะเอายังไงกับทางเดินต่อไปนี้
ค่ะ
บังเอิญมันมีเรื่องรถ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คันเก่าเขาเอาไปใช้กับผู้หญิงคนนี้ซึ่งเราปฏิเสธว่าไม่ขอใช้ร่วมนะ
ค่ะ
ซื้อใหม่ละกันคราวนี้มีเรื่องของการซื้อใหม่ด้วยความตอนนั้นยังทำงานได้ เขาเรียกว่าอะไรช่วงของฐานเงินเดือนยังไม่มากมันจำเป็นที่จะต้องจดทะเบียนแล้วซื้อร่วมกัน
อือฮึ
โอเคเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะจดทะเบียนกัน แล้วเริ่มต้นทุกอย่างใหม่
ค่ะ
แล้วเขาขอให้เราลืมทุกอย่าง
อือฮึ
ลืมทุกอย่างเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นผ่านเข้ามานะขอให้ลืม
ค่ะ
อ่ะโอเคตั้งหลักกันใหม่เราก็เลยบอกแฟนเราว่างั้น เรามาเรียนปริญญาโทกันไหม
อืม
อ่ะ เราก็เลยชวนเขาเรียนก็ฝ่าฟันเรียนจนจบแต่ช่วงระหว่างที่เรียนเนี้ย เขาก็แบบ เหมือนรู้สึกผิดอยู่ในใจเขาก็เลยยอมรับกับเรามาอีกหนึ่งเรื่องว่า มันมีก่อนหน้านี้คือเหมือนเอาเงินที่มันเป็นอยู่ตรงกลางอะค่ะนะคะ ไปให้ผู้หญิงคนนี้เพื่อศัลยกรรมปาก
อื้อฮือ
พอผู้หญิงคนนี้ตั้งเงื่อนไขว่าถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ตรงนี้จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างอะ มาเล่าให้เราฟัง
อารมณ์ขู่กรรโชกแล้วนะนั่นน่ะ
แบล็กเมย์กันเองแล้ว
อา
ใช่มันก็เลยเป็นว่า
ค่ะ
แฟนของเราจะต้อง ขโมยเงินตรงนี้ เราต้องมีคนอื่นมาเดือดร้อน
อืม
ไป support ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
แล้วมันมีอะไรในใจมากกว่านั้นก็คือว่า มีหัวหน้างาน เอาไปสาบานเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วมันเป็นทีมงานที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ค่ะ อืมไอ้สิ่งที่เขาขโมยมา
เราก็เลยถามว่าสาบานว่าอะไร สาบานว่าขอให้ครอบครัวไม่มีความสุข
อ้าว
ไม่พ่วงฉันเข้าไปด้วยนะ
เอออยู่ๆก็มาดึงฉันเข้าไปเฉยๆ
เออ
เออ
เลย
แล้วเราไปเกี่ยวอะไรด้วยคราวนี้ครอบครัวไม่มีความสุขแล้วคำสาบานอ่ะมันกระทบกับคนอื่นอ่ะ
ค่ะๆ
แต่ปัญหามันคือเขาทำจริงๆไง
อืม
ถูกปะเขาไปสาบานว่าไม่ได้ทำแต่จริงๆแล้วคือเขาทำไง
ใช่เขายอมใช่เขาสาบานแต่จริงๆเขาทำแล้วเขาก็เลือกที่จะมายอมรับกับเรา
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ยอมรับอะทุกข์ก็ไม่ได้อยู่ในใจเรา
เออ
เราก็ไม่รู้
อือฮึ ค่ะ
อันนั้นก็คือจบแต่ดันมายอมรับ
อืม
พอพูดให้เรารู้สึกแย่เข้าไปอีก
ใช่แยกเข้าไปอีก คราวนี้มาถึงช่วงระหว่างเรียนเนี่ยเข้าปีที่13ปีที่13เนี่ยคือเป็นปีที่แบบ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยถึงเหนื่อยมาก คือพอเราเริ่มเชื่อใจเขาแล้วเขาเหมือนกับขอเราบอกว่าขอไปเที่ยวไปกับเพื่อนที่ทำงานเราก็บอกโอเคไปเหอะไปเหอะเขาก็เลยส่งรูปมาให้เราดูเราก็เลยเอะใจละในรูปอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าไปกับเพื่อนแหละมันมีกระเป๋า ผู้หญิงใบนึงที่มันติดมาอยู่ในรูปตอนที่บอกเราอ่ะ
อืม
บอกว่าไปกับผู้ชาย4คนผู้หญิง1คนผู้หญิงคนนี้
อืม
คือเป็นเพื่อนของ น้องชายแฟนเราก็โอเคไม่เป็นไรเรารู้จัก
อ
ไม่เป็นืไรเรารู้จักไปเหอะ
ม
แต่ปรากฏว่ากระเป๋าผู้หญิงมี2ใบ
โอ้ หนูนี่เจ๋งมาก
อ่ะ
<laughs> โอเค
คราวนี้ก็ผู้หญิงมี2ใบ
ค่ะ
เราก็ปล่อยผ่านเราเห็นแล้วเราปล่อยผ่านเราก็รอให้เขาไปแล้วให้เขากลับมาแล้วบังเอิญเรามี IG น้องผู้หญิงคนนี้เราเลยเข้าไปดู ปรากฏว่าเขาเผลอลง
รูปที่ไปเที่ยว
ใช่
ค่ะ
คราวนี้ มีจะต้องไปงานศพที่ใต้
ค่ะ
เขาก็เหมือนเดิมขอไป เราก็เลยถามมีใครไปบ้างเขาก็เลยบอกว่าเหมือนเดิมเลย แต่ปรากฏว่าเหมือนเดิม ผู้หญิงลงสตอรี่เหมือนเดิม
อืม
อ่ะคราวนี้ลงสตอรี่เหมือนเดิมเริ่มเอะใจแล้ววันที่กลับมา ผู้ชายพยายามเช็คเราว่าถึงไหนแล้วอยู่ไหนแล้วแต่เราไม่บอกไงเพื่อที่เราอยากจะรู้ว่าเขาจะกลับมาที่พักไหมกลับมาที่ห้องไหมปรากฏว่าเขากลับมาพอเขาก็เริ่มระแวงแล้วว่าเราอะเริ่มที่จะรู้แล้ว
ค่ะ อืม
อ่ะ คราวนี้ขอไปอีก
อืม
ขอไปเชียงใหม่ เราก็เลยบอกกับเขาตรงๆเลยว่าไม่ไปได้ไหมคราวนี้ไม่สบายใจแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่านัดพระไว้แล้ว
ค่ะ
นัด หลวงตาไว้แล้วเนี่ยต้องไปยังไงก็ต้องไป เราก็เลยใช้หลักง่ายๆลองดูดีว่าอยากไปจริงไหมอยากไปโอนมา10,000ปรากฏว่าโอนมาจริงๆแสดงว่าอยาก
อืม
อยากไปมาก
ไป มากยอมโอน
อยากไปโอนมา10,000
ยอมโอนมา10,000โอเคเราก็กลัวว่าเขาอ่ะเดี๋ยวจะไม่มีเงินใช้เราก็เลยโอนกลับไปเอาไปเถอะอ่ะ
ค่ะ ดูสิแสนดีที่สุด
เราก็เลยบอกว่าโอเคโอนไปเถอะโอนกลับไป
ค่ะ ค่ะ
โอนกลับไปนะ ปรากฏว่าช่วงระหว่างไปอ่ะเรารู้แล้วเพราะว่าเราเห็นน้องผู้หญิงคนนึงอ่ะ
โพสต์เปล่า
ใช่โพสต์ว่าอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ อืมน้องผู้หญิงคนหนึ่งใช่น้องผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาตั้งใจหรือเปล่าอ่ะ
คือคนที่เราเคยรู้จักไหมคะหรือว่า
ใช่คือคนที่เราเคยรู้จักแต่ว่าเขาเหมือนเป็นตุ๊กตาจริงๆแล้วมีผู้หญิงอีกคนนึงที่ไปด้วย
อื
อ๋อ
มีผู้หญิงคนนึง
ม โอ้โฮอาจจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนี้เนาะ
มันเหมือนอารมณ์ มีขบวนการที่ทำอยู่เป็นทีมอะค่ะซึ่งรายละเอียดอะลงลึกไปกว่านี้ไม่ได้
ทำอะไรเป็นทีม
ขบวนการเหมือนขบวนการแย่ง ผู้ชายคนนี้หรอ
คือเหมือนอยากให้คนของตัวเองได้ แฟนของเรา
หมายถึงว่าเขาก็จะเป็นแก๊งก๊วนหนึ่งที่มีความตั้งใจอยากให้ผู้หญิงคนนี้แย่งแฟนของเราให้ได้
แย่งแฟนเราให้ได้
ใช่เพราะว่า เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วกับคนที่รู้จัก แล้วก็ แฟนใหม่ ของเขาก็เป็นเด็กของผู้หญิง
ที่อยู่ใน
แก๊งเนี้ย
แก๊งนี้
กลุ่มนี้แก๊งนี้อย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โฮวันนี้มันมีความแบบว่า อะไรของเธอกันอยู่เนาะอะแล้วยังไงคะหนูสู้ยังไง
อ่ะ ก็หลังจากเขากลับมาจากเชียงใหม่เราเริ่มแบบไม่พอใจแล้วเราบอกที่บ้านเขาแล้วว่ามันเป็นแบบนี้นะคราวนี้เขาเลยไปบอกกับครอบครัวเขาว่าเขาไม่มีความสุขแล้วที่จะอยู่กับเรา
ค่ะ
ครอบครัวเขาก็เลยโทรมาบอกทางบ้านเรา
อืม
ว่าโทรบอกคุณพ่อเราว่าโอเคหลานเขาไม่มีความสุขแล้วที่จะอยู่กับเรา
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งที่บ้านเราอ่ะพ่อเราก็แบบใจเย็นก็ไม่เป็นไรให้เราตัดสินใจเอาเอง
อืม
ผลสุดท้ายแล้วเราก็เลยบอกเขาว่างั้นจบเถอะงั้นหย่าดีกว่า
อืม ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจ หย่า
เขามียื้อมี
เขา
ดึง
ไม่ยื้อค่ะเขาไม่ยื้อแต่วันที่ไปหย่าก็คือเขาร้องไห้ตลอดเวลา แต่เราไม่ได้ร้องไห้เพราะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินกว่าที่จะสู้แล้ว
อืม
คือทำดีด้วยทุกอย่างแล้วไม่ชนะ
อืม
คืออยากชนะคนอ่ะเราตั้งเป้าว่าเดี๋ยวเราจะชนะด้วยความดีแต่ผลสุดท้ายมันไม่ใช่กับคนที่ไม่ได้รัก
ไม่หรอกเขาก็ไม่ได้ใช่ของรางวัลล้ำค่าที่ต้องชนะเราถึงจะได้นะ
ใช่
พี่ว่าคนที่ได้เข้าไปอาจจะเป็นคนที่แพ้ทุกอย่างก็ได้นะ หนูคิดดูสิความเหน็ดเหนื่อยของหนูตลอดกี่ปีที่ผ่านมา รักเขาเราก็ซื่อสัตย์กี่ปีแล้วหนู แต่เขาก็อย่างเงี้ยตลอดและที่สำคัญคือบางทีไอ้การรักไปหลอกไปอ่ะคือนิดนึงเขาดูถูกว่าเราหลอกง่ายอ่ะ คือเหมือนเขาพูดอะไรก็ได้อ่ะพูดพูดไปเหอะเดี๋ยวหนูก็ฟังพูดพูดไปเหอะหนูก็นั่นหรอกแต่โห แล้วเรารู้ทั้งรู้อ่ะแต่เราอยากรู้แค่ว่า รู้ตัวหรือยัง ว่าสิ่งที่เธอทำอ่ะเธอหลอกฉันไม่ได้ ก็ไม่เห็นรู้ตัว ก็ยังไปเรื่อยๆแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ
ฟังดูเหมือนน้องเป็นคนมีสติมากเลยนะคะหมายถึงว่าเวลาที่จับได้แต่ละครั้งหรือเวลาที่มีเหตุการณ์แต่ละครั้ง
ฟูมฟายเสียใจไหม
โวยวายฟูมฟายทะเลาะ
มีแค่ประมาณ2ครั้งจนครั้งล่าสุด
อะไรมา
ที่เรื่องเชียงใหม่เนี่ยค่ะ คือแต่อันนั้นเสียใจกับตัวเองก็คือเสียใจแค่ไม่กินข้าวไม่อะไรเลยล้มช็อกเข้าโรงพยาบาล
อืม อ๋อ
แล้วก็ฉีดมอร์ฟีนเข้าเส้น
ค่ะค่ะ
แล้วก็พอหลังจากนั้นที่แบบลุกขึ้นมาได้ ก็พยายามเงียบแล้วก็ทบทวนตัวเองพัฒนาตัวเองอะคือสุดท้ายแล้วอะ13 ปีมาเนี้ยไม่ได้ทำอะไรให้กับตัวเองเลย
อืม
ไม่ได้รักตัวเองเลย
เราใช้ชีวิตกับเขาตลอดเวลา
ใช่ ก็คือจะคิดถึงแต่หน้าที่การงานเขาตลอดจะทำยังไงให้เขาแบบอยู่ในที่ที่เขาอยากไปอยู่ได้จะ support ยังไงได้บ้างจนลืมคิดถึงไปว่าเอ้ยฉันต้องพัฒนาตัวเองแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉันแบบเหนื่อยมามากพอแล้ว
แล้วตอนนี้สภาวะจิตใจเป็นยังไงบ้างคะ
คือออกจาก เริ่ม move on ได้แล้วเริ่มไม่แค้นไม่โกรธ เราก็ไม่อยากรู้จัก
คือเอาจริงๆนะคะน้องคนเรานะถ้าล้างแค้นที่ดีสุดคือคนคนนั้นจะไม่มีผลอะไรต่อชีวิตอีกเลยอะ ถ้าเขารู้สึกเขาต้องรู้สึกแล้วว่าอยู่ในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งมา13ปี วันนี้เธอไม่ได้มีผลอะไรต่อใจของผู้หญิงคนนี้อีกแล้วอะเหมือนหนูใช้ความอดทนไปหมดมือแล้วอะ
หมดแล้วจริงๆ
ในตอนที่อยากจะเข้ามานั่งคุยกันไหนพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะตั้งใจอยากจะมาถามอะไรเอ่ยคะ
คือตั้งใจจริงๆอยากจะมาถามว่าบางทีระหว่างความรัก ความสัมพันธ์ระยะเวลา
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะ มันเหมือนกำลังจะถามใจตัวเองว่า สรุปว่า เราไม่ดีตรงไหน
ส่วนใหญ่เวลาที่ใครสักคนเดินจากชีวิตไปอะค่ะทุกคนจะถามคำนี้เหมือนกันหมดเลยอะหนูผิดตรงไหน พี่ก็จะบอกว่าบางทีอาจจะไม่ได้ผิดอะไรแค่ไม่ถูกใจแล้วก็มี เพราะความรักมันเคลื่อนตัวค่ะ และไอ้ความเคลื่อนตัวที่ว่านี้เนี่ย มันก็มีความเคลื่อนตัวที่ไม่รู้จะเคลื่อนทางไหนนะไอ้รักมากขึ้นทุกวันก็มีแหละน้องค่ะไอ้รักน้อยลงทุกทีมันก็เยอะ และยิ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าสิ่งเร้ารอบๆตัว ทำให้คนที่ไม่ค่อยหนักแน่นใจเป๋ง่ายอะตายไป วันนี้สวยเซ็กซี่ว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเมียไม่รู้เฮ้ยไม่เป็นไรโอเคนะได้
แล้วผู้หญิงสมัยนี้ก็พร้อมที่จะเข้ามาถึงแม้ว่ารู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
หรือบางทีการที่เราย้อนถามว่าแล้วที่ผ่านมาไม่ได้รักกันเหรอ
ค่ะ
คือพี่ว่าตอนรักเขาคงรักแหละนึกออกปะคือชีวิตที่ผ่านมาก็คงรัก
อืม
ใช่เขาก็มีส่วนที่แบบด้านดีเขาก็
กันมาปกติ
อืม
มี
ค่ะ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นจิตเป็นส่วนหนึ่งที่เรามาทบทวนว่าเออเราก็ไม่ควรทำร้ายเขา
อืมค่ะ
แต่ในอีกส่วนหนึ่งก็โดนทำร้ายมาตลอด
อา มี
คือมันคงไม่ได้เป็นเรื่องของการเอาชนะกันเนาะเพราะถ้าคิดเอาชนะกันอย่างที่บอกอะค่ะ สมมติเขาทำร้ายเราเราก็ทำร้ายกลับเอ๊ะแล้วมันจะยังไงวะมันก็จะต้องทำร้ายกันไปมาอยู่แบบนี้เหรอใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่มันจะแย่ก็คือเราก็ต้องเอาชีวิตเราไปผูกกับ อะไรก็ไม่รู้ในชีวิตอยู่แบบนั้นเหมือนที่พูดถึงเรื่องแบบธรรมะก็ต้องบอกเวรกรรมอะคนเราหมดกรรมกันได้ก็แยกย้ายกรรมใครกรรมมันละตอนนี้ฉันจะไปมีความสุขของฉันแล้วเธอก็ไปเถอะไม่จำเป็นหรอกที่เราจะต้องไปแบบ
อืม
ต้องไปเวรต้องระงับที่การจองเวรไปทำร้ายเขาใช่ปะเพราะในที่สุดแล้วยังไงแล้วมันก็จะทำกันไปทำกันมาอย่างนี้เหลือเพราะ
<chuckles> ค่ะ
ใช่มันยากนะพี่กว่าจะ
ฉะนั้น
ฝ่าจุดนั้นไปได้อะ
ใช่ใช่มันไม่ง่ายหรอกมันไม่ง่าย
ระหว่างความรักกับความแค้นอะกว่ามันจะผ่านคำว่าแค้นอะมันต้องแบบปลง
ใช่ๆ ใช่
เพราะหนูว่ามีไปอยู่ในมือเลยนะหนูพังชีวิตเขาได้ภายในแบบพริบตาเลยใช่ไหมมีของอยู่ในมือเลยอ่ะ
เขาได้เลย ถ้าหนูเอาสะใจเขาว่านะเขาว่าจบ
ใช่
แต่นั่นแหละไม่ทำไง
แต่แล้วไงต่อ
ทำแล้วก็เสียเวลาเสียเวลาชีวิตเพราะบางทีคนที่เดินออกจากชีวิตเราไป
เสียเวลาชีวิต
น่าดีใจจะตาย ถ้าอยู่ยังทำร้ายเราต่อและอีกอันหนึ่งค่ะวันนี้ที่ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขไม่ใช่คำสาบาน อันเดียวคือเราเลือกใช้ชีวิตครอบครัวกับคนคนผิดคนนี้ ซึ่งเราเลือกผิด ไม่เกี่ยวกับคำสาบานใดๆหรอกและดูเขาสิกลัวคำสาบานแทบตาย โกหกเป็นว่าเล่นเลยนะ <chuckles> โกหกแล้วโกหกอีกโกหกแล้วโกหกอีกไม่เห็นกลัวเลยนี่ นะคะ
นึกถึงพวกแบบทำอะไรไว้แล้วแบบว่าให้ฟ้าผ่าตายอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะไม่น่าฝนช่วงนี้แรงอันนี้
ต้องไม่ก้าวออกจากบ้าน
เนาะ ไปก็ออกจากบ้านอีกวันนี้ถ้าเกิดหนูรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ทุกอย่างในชีวิตหนูอะไรก็เขาก่อนอะไรก็เขาดีที่สุดก่อนหนูไม่ค่อยได้คิดถึงตัวเองวันนี้เอาเวลาตั้งแต่นี้เป็นต้นไปชดเชยสิ่งดีๆที่จะมีให้กับตัวเอง จะได้เอาไปแทนที่เวลาแย่ๆที่เคยผ่านมาแล้วกัน
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีนะ <laughs> ที่ผ่านพ้นมาได้รู้ว่ามันไม่ง่ายหรอก
ใช่ใช่ ค่ะ
เวลาที่มันผ่านไปแล้วแล้วมานั่งคุยกันแบบเนี้ยมันดูเหมือนแบบอะไรก็ดูง่ายไปหมดแต่จริงๆแล้วไม่
ไม่ง่ายเลยยากมาก ใช่กว่าจะคุยได้โดยที่ไม่มีน้ำตาไหลเนี่ยยากมาก
ใช่ใช่